ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger นะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมเข้ามารีวิวนะครับผมใน ฟังก์ชันใหม่นะครับผมภายในเกมของ Line Ranger นั่นเองนะครับผมที่เพิ่งได้รับการอัปเดตเข้ามานะครับผมในเดือนสิงหาคมนี้แหละนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ผมบอกผมหมายถึงอะไรนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันใหม่นะฟังก์ชันใหม่ที่ผมหมายถึงนะครับผมในคลิปนี้ก็คือฟังก์ชันของ Ranger Pass นั่นเองนะครับผมมานะครับซึ่ง ฟังก์ชัน Ranger Pass ฟังก์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นสิ่งใหม่นะครับเป็นฟังก์ชันใหม่ภายในเกมของ Line Ranger นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ฟังก์ชันใหม่ในเกมอื่นๆเพราะว่าหลายๆคนถ้าหากใครเคยเล่นเกม RoV หรือว่าเกมอื่นๆหลายๆเกมนะครับผมก็จะมีในส่วนของคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับในส่วนของ Ranger Pass นะครับผมมากดไฟ Pass Free Fire เรียกว่าไฟ Pass 450นั่นเองนะครับผม RoV ก็มีของ RoV เนาะพอมาเกม Line Ranger นะครับผมมันก็มีอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของไฟ Pass นะครับผมมานี้ครับผมนี่ครับก็ ในส่วนของไฟ Pass นะครับผมก็จะมีไอเทมอยู่ที่ให้เรานะครับผมสามารถที่จะเข้ามากดรับได้เลยนะครับผมทั้งสายฟรีนะครับผมแล้วก็ขอสายเติมนะการสำหรับใครที่เป็นแบบสายเติมอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาเติมแพ็ค Ranger Pass ได้ในราคาเพียงแค่299 บาทนะครับผมถ้าคุณเติมไป299 บาทสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับว่าก็มีไอเทมอยู่หลายๆอย่างเลยนะครับผมที่ให้คุณนะครับสามารถที่จะเข้ามารับได้นะครับมีเยอะอยู่นะ free pass ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับด้านบนคือ free pass นะครับ free pass คือได้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นก็เติมเกมก็สามารถที่จะกดรับได้แบบผมเนาะเห็นไหมครับผมก็กดรับไปแล้วกว่ากาชา5ใบครับผมก็สามารถที่จะรับได้ครับผมอยากรับขนนก100ขนนกนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามากดรับได้เห็นไหมครับ ว่าเราสามารถกดรับได้ นะครับผมมานะครับนี่ครับผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูประวัติได้นะครับว่าผมกดรับอะไรไปบ้างนี่เห็นไหมครับรางวัลเลเวล pass เลเวล1ผมกดรับไปแล้วครับรางวัลเลเวล pass เลเวล23ผมก็กดรับไปแล้วนะครับผมก็ได้รับเกียร์6ดาวมาอยู่เยอะอยู่นะได้มา5เกียร์เลยนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผมแล้วก็รางวัลเลเวล pass 2เมื่อกี้เพิ่งกดรับก็ได้มา100ขนนกนะครับเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามากดรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากไปพวกแบบ Ranger Pass พวกนี้นะครับผมเราจะยังไม่สามารถที่จะเข้ามากดรับได้เห็นไหมครับเพราะว่าเขานะครับผมจะต้องให้เราทำการเสียเงินซื้อก่อนในราคา299 บาทนะครับผมนี่ครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับผมก็ให้คลิกคำว่า299นะครับผมและคลิกคำว่ายืนยันการซื้อครับผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็คลิกคำว่าซื้อในคลิปเดียวครับผมคลิกไปเลยครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับผมก็คลิกไปนะครับผมซื้อในคลิปเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีปัญหาอยู่นะว่าเราจะยังกดซื้อไม่ได้ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับการซื้อรูบี้ล้มเหลวนะครับรอสักครู่ครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามายืนยันการซื้อใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ก็ยังกดไม่ได้อยู่ดี <laughs> นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นที่ โทรศัพท์ผมหรือว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผมที่ทำให้ผมนะครับไม่สามารถที่จะ เข้ามากดซื้อได้นะครับนี่ ค้างเลยนะครับไม่สามารถกดซื้อได้จริงๆนะเนี่ยค้างเลยครับผม นะครับผมก็อยากจะเติมให้ดูนะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมันเติมไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้ามากดซื้อนะครับผมนี่ครับยืนยันการซื้อครับมันหลุดเลยเห็นไหมครับซื้อในทีเดียวครับมันกดซื้อไม่ได้ นะครับมันค้างเลยครับผมมือถือผมมีปัญหาผมก็ช่วงนี้มีปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับในการเติมเกมนะครับวิธีการเติมเกมกับผมมันก็จะลำบากมากขึ้นนะครับผมเพราะเหมือนว่าระบบมันมีระบบมันล็อกในมา safety มันล็อกไปแล้วในว่าเราห้ามซื้อเกมห้ามเติมเกมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูนะ ก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับผมของรางวัลนะครับผม free pass ก็มีเยอะอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เรียวนานะครับ ขนนกนะกองสุ่ม Ranger นะครับผมนะครับผมรวมไปถึงอัลกาเรียวนากว่ากาชาด้วยนะครับผมแต่พอมาเป็น Ranger Pass ผมก็จะมี Hyper เรียวนานะครับมี skin ป้อมมี ruby มาให้ด้วยนะครับผมมีกด reset คัสสัตนะครับหีบ Ranger ค่าจูกินะครับกล่องสุ่มเกียร์ด้วยเห็นไหมครับก็มีเยอะอยู่นะครับผมครั้งในส่วนของ free pass ก็แจกเยอะพอสมควรอยู่แล้วกับ Ranger Pass ยังไงก็แจกหนักกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่คุณเห็นเลยครับก็ภารกิจนะครับผมที่ให้เรามาทำในส่วนของ Ranger Pass นะครับผมคำคุยคำภารกิจคือให้เรานะครับจะมีภารกิจประจำวันนะครับภารกิจประจำสัปดาห์แล้วก็ ภารกิจพิเศษที่ให้คุณนะครับสามารถที่จะ เข้ามาทำได้ นะครับ ก็ในส่วนของภารกิจประจำวันก็จะมี reset ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นภารกิจพื้นฐานเลยนะครับผมคือแปรรูปคริสตัลครับผสมอุปกรณ์ครับผสม Ranger เคลียร์สเกจจูกิและหมวด PVP ครับผมเคลียร์ special stage แล้วก็เคลียร์ stage หลักนะครับผมนี่ครับเป็นภารกิจประจำวันที่มีการ reset ทุกวันอยู่แล้วครับก็ให้คุณนะครับสามารถที่จะเข้ามาทำได้ทุกวันนะครับ อันนี้ช่วงขับไปคือภารกิจประจำสัปดาห์ครับก็จะมีการ reset นะครับผมทุกสัปดาห์นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเริ่มก็วันจันทร์ก็จะมีภารกิจ reset เสร็จเรียบร้อยผมก็ให้คุณสามารถที่จะเข้ามาทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ได้นะครับพอมาวันจันทร์ขับไปครับก็จะมีการ reset นะครับผมในส่วนของภารกิจนะครับนี่ครับก็จะมีภารกิจให้เราทำประจำสัปดาห์คือในส่วนของโจมตี4ครั้งนะครับผมที่ guild war ครับครอบโลกใน10 guild เลยครับเคลียร์สเกจจูกี10ครั้งและหมวด PVP 20 ครั้งเคลียร์สเกจลา10 ครั้งนะผม login 3ครั้งนะครับผมแล้วก็เคลียร์ special stage 20 ครั้งนะครับผมใช้ขนน้อยครบ500ชิ้นนะครับผมในสัปดาห์หนึ่งนะครับผมคุณก็สามารถที่จะเข้ามากดรับได้ซึ่งใน1สัปดาห์ผมก็ใช้ขนนกมากกว่า500ขนอยู่แล้ว นะครับอย่างที่คุณเห็นเลยครับผมว่าผมใช้ขนนกมากกว่า500แน่นอนอยู่แล้วใน1สัปดาห์เพราะว่าผมเล่น stage พิเศษผมเล่นทุกวันครับเล่น stage หลักก็เล่นทุกวันครับอย่างไรก็ใช้เผาผ่านขนนกได้ไวอยู่แล้วนะครับผมในส่วนนี้ในส่วนของการใช้ขนนก500ขนนี่ไม่ใช่ปัญหานะ สำหรับคนที่มีขนนกเยอะนะครับก็จะมีปัญหาสำหรับคนที่มีขนนกน้อยผมก็พยายามบริหารขนนกดีๆด้วยนะครับผมมาและหลังจากที่เรานะครับผมเข้ามาทำ quest ได้รับคะแนน Ranger Pass มาแล้วครับเราก็สามารถที่จะนำมาแลกของได้ในหน้านี้ตามเลเวลเลยนะครับดูเลเวลเราได้ด้านบนนะครับว่าเราคือเลเวลอะไรครับเลเวล max ก็คือเลเวล30นะครับผมก็กันเริ่มว่ากันเลเวล1จนถึงเลเวล30ครับนี่ครับก็จะมีไอเทมที่ให้เราสามารถที่จะเข้ามากดรับได้นะครับผมแล้วก็มีหีบเลโบนัสแบบสุ่มครับหีบโบนัสแบบสุ่มคือเมื่อเราสะสมนะครับครบ600 point นะครับผมมาในเลเวล30ครบ600 point ครับเราก็จะสามารถที่จะเข้ามากดรับได้นะครับผมในหีบโบนัสแบบสุ่มครับก็จะมีไอเทมอยู่เนี่ยที่คุณเห็นเลยนะครับก็มีอยู่หลายๆไอเทมที่ให้คุณนะครับสามารถที่จะเข้ามากดรับได้นะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมมากดรับกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของ free pass ก่อนเลยนะครับผมนี่ครับ ก็ในส่วนของ free pass นี่นะครับผมมาดูหีบสุ่มอุปกรณ์5ดาวดีกว่าครับผมนี่ครับก็จะมีการสุ่มอุปกรณ์5ดาวมาจำนวน5ชิ้นนะครับผมนี่ครับนะครับแล้วก็ขับไปนะครับผมก็จะเป็นกระเป๋า EXP นะเดี๋ยวค่อยกดรับแล้วกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของ เพชรนะครับผม20,000เพชรนะไม่ใช่เพชร ruby นะครับผมอันนั้นเขาเรียกว่า ruby อันนี้เรียกว่าเพชรนะครับผมเพชรในราคาในกิวนะครับขับไปนะครับผมก็คือ 500,000 เหรียญนะ100 ขนนกครับผมนี่ครับนะครับแล้วก็มีในส่วนของหีบสุ่มวัสดุบทผนึก5นั่นเองนะครับผมนี่ครับนะครับ ก็ให้คุณสามารถที่จะเข้ามากดรับได้ก็มี5ดาวนะครับ4ดาว3ดาวเนาะ ในก่อนนี้ก็จะมี5ดาว4ดาว3ดาวนะครับผมอันนี้ผมได้รับ5ดาวมา2ชิ้นนะ3ชิ้นเลยนะครับผมได้รับ4ดาวมา2ชิ้นนะครับผมแล้วก็3ดาวอีก3ชิ้น นะครับผมมานะครับในส่วนของก่อนนี้นะครับก็ภายในนี้ก็สุ่มรับรางวัลได้ครับหมด5ชิ้นนั่นเองนะครับผมภายในนี้ก็จะมีของรางวัลอ๋อมี1ดาวด้วยนะ ภายในมี1ดาวมี2ดาวด้วยนะครับผมก็คือมีในส่วนของ1ดาวถึง5ดาวเลยในก่อนนี้นะครับขับไปนะครับผมก็คือกวกาชา3ใบนะครับนี่ครับ ก็จะกวกาชา3ใบนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของซูเปอร์เรียวนา8ดาวนะแล้วก็ 500,000 เหรียญนะครับผมนี่ครับ100ขนนกนะครับนี่ครับให้คุณสามารถที่จะเข้ามากดรับได้นี่คือขอ free pass นะครับผมถ้าคุณสามารถทำ quest นะครับผมทำภารกิจเก็บแต้มนะครับผมได้ครบเนาะตามเลเวลที่ขอกำหนดแล้วคุณก็สามารถที่จะเข้ามากดรับได้นะครับเลเวล13นะครับผมนี่ครับก็การรับหีบวัสดุอัปเกรดนะครับนี่ ครับผม5ดาวมา5ดาวอยู่แล้วนะครับ นี่ก็5ดาวนะรุ่นแห่งเว่5ดาวนะครับอัญมณีแห่งเทพเจ้านี่ก็5ดาวเห็นไหมครับแล้วก็4ดาวนะครับผมซึ่งภายในกล่องสุ่มนี้นะครับผมก็จะมีนะครับผมในส่วนของวัสดุเนาะในการอัปเกรดเริ่มตั้งแต่3ดาวนะครับผมไปจนถึง5ดาวเลยนะครับผมภายในกล่องนี้นะครับเลเวล14นะครับผมก็จะได้รับมาในส่วนของกระเป๋า EXP นะเลเวล15นะครับผมก็ได้รับในส่วนของทีมสุ่มอุปกรณ์6ดาวนะครับซึ่งภายในนะครับผมก็จะให้เราได้รับ5ชิ้นด้วยกันเลยนะครับนี่ครับ6ดาว5ชิ้น นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มค่ามากนะ6ดาว5ชิ้นเนี่ยได้โล่แห่งการปกป้องมานี่คือผมประทับใจมากนะครับผมเพราะมันเป็นไอเทมที่ผมใช้บ่อยมากนะครับโล่แห่งการปกป้องผมใช้บ่อยมากๆนะครับบ่อยจริงๆนะครับมันเป็น มันเป็นเกียร์ที่แบบดีมากนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าใครที่แบบว่าชอบเล่น Ranger สายพลังแล้วไม่มีเกียร์ดีๆครับโล่แห่งการปกป้องเป็นอีกหนึ่งเกียร์ที่ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับผมเพราะมันเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะครับดีจริงๆนะผมไปต่อครับไม้คาคาแห่งเกียรติยศแล้วก็คาคามนดำนะครับ นะครับนี่ครับผมไปต่อครับเลเวล16นะครับผมก็ได้รับ 500,000 เหรียญนะครับเลเวล17นะครับผม100ขนนกนะ1เลเวล17 100ขนนกนะครับเลเวล18ครับผมก็จะได้รับนะครับผมในส่วนของหีบสุ่ม Ranger ขั้นจุกตินะครับผมมา5ชนิดด้วยกันนะครับเปิดดูเลยดีกว่าได้รับ Ranger อะไร นะครับเปิดมานะครับผมก็ได้ซอเคนกูมาซึ่งในส่วนนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้นะครับว่าเราจะได้รับ Ranger อะไรอยากได้ Ranger อะไรคือเขาจะสุ่มมาให้เราเลยในก่อนนี้นะครับไปต่อครับพลหอบแฟรงกี้ครับผม คาร่าลาซินีครับ เมดูซ่าลีอานะครับผมแล้วก็จบขายด้วยพลคหาคาร์ดนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ8ดาว5ชนิดนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมได้มาในส่วนของรางวัลเลเวลปาเลเวล18นะครับนี่คือของฟรีปาอยู่นะครับนี่แค่ฟรีปานะครับแกนหนักขนาดนี้นะแล้วก็อยากได้รับกอกาชา3ใบนะครับนี่ครับเลเวล20นะครับผมก็ได้รับมาอีกแล้วนะครับผมในส่วนของซูเปอร์เรียวนา8ดาวที่หลายๆคนนะคุ้นเคยกันนะครับ เลเวล21นะครับผมได้รับในส่วนของ 500,000 เหรียญนะเลเวล22 100ขนนกนะครับผมนี่ครับเลเวลปาเลเวล22แล้วนะครับเลเวล23นะครับผมก็จะได้รับมาในส่วนของหีบสุ่มอุปกรณ์6ดาวนะครับผมในนี้เลยนะครับนี่เขาจะสุ่มให้เราเนาะพอมาเลเวล24นะครับผมก็ได้รับกระป๋อง EXP อีกแล้วนะครับผมแต่ผมขออนุญาตยังไม่รับนะเลเวล25นะครับผมได้รับในส่วนของหีบสุ่มวัสดุพัฒนาศักยภาพนะครับ5ชิ้นเนาะนะครับได้วัสดุพัฒนาศักยภาพนะครับสีเหลือง10อันนะ สีม่วง10อันนะครับ สีเหลือง10อันอีกแล้วนะครับสีฟ้า10อันนะครับผมแล้วก็จบท้ายด้วยสีเขียวอีก10อันนะครับผมนี่นะครับซึ่งภายในกล่องนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับว่าภายในนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะคือเขาสุ่มรับรางวัลนะครับผมมีอยู่5สีด้วยกันนะครับสุ่มรับรางวัลมีอยู่5สีด้วยกันอยู่ที่ว่าเราจะได้รับสีอะไรก็อยู่ที่เกมสุ่มมาให้เราเราไม่สามารถเลือกเองได้นะครับ พอมาเลเวลปลาเลเวล26นะครับผมก็จะได้รับ 500,000 เหรียญนะเลเวล27ได้100ขนนกนะครับผมเลเวล28นะครับผมได้รับมานะครับในส่วนของคัมภีร์โบราณนะครับ50ชิ้นนะครับเลเวล29นะครับผมกัวกาชา5ใบนะครับผมแล้วก็พอมาถึงเลเวลปลาเลเวล30นะครับ สักครู่นะครับมันจอมันล็อกครับผม <laughs> นะครับสักครู่ครับจอมันล็อกครับมากดไม่ได้นะครับรอสักครู่ครับ คือโทรศัพท์ผมมีปัญหาแน่เลยครับผมนี่ครับมันล็อกอยู่นะครับกดไม่ได้ สักครู่ครับผม นะครับผมนี่ครับมาก่อนกันเลยนะครับผมเลเวล30แล้ว นะครับเลเวล30ครับผมนี่ครับเลเวล30นะครับผมรับไปเลยนะครับผมนี่ครับผมอัลกาลีโอนา8ดาวนะครับ โอ้โหอัลกาลีโอนา8ดาวมาแล้วนะครับนี่ก็ฟรีๆนะก็ฟรีๆเลยนะครับผมนี่ครับ1ตัวนะครับผมนี่คือจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ free pass นะครับผมที่สามารถรับได้ผู้เล่นเลยนะครับผมโดยที่คุณนะครับไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวคุณก็สามารถที่จะเข้ามากดรับได้ครับขับไปนะครับผมเรามาดูกันดีกว่า Ranger Pass นะครับว่าเราเสียเงินตั้ง299 บาทแล้วครับผมและสิ่งที่เราจะได้กลับคืนมาคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไป299 บาทหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูกันเลยดีกว่านะครับโผล่มานะครับผมได้มาเลยนะไม่มีอะไรมากครับผมโผล่มาเลยครับใกล้กว่ากาชามา10ใบครับผม10ใบมูลค่าเท่าไหร่ครับมูลค่าเทียบเข้ากับ100 รูบี้ครับผม10ใบมูลค่าเทียบเท่ากับ100 รูบี้นะครับผมเพราะ10ใบนะครับผมสามารถสุ่มกาชาได้2รอบครับรอบละ5ใบถูกไหมครับก็เทียบเท่ากับ100 รูบี้ครับเรามาเปรียบเทียบราคากัน100 รูบี้นะครับผมราคาอยู่ที่ขั้นต่ำเลยนะครับเกือบ200บาทแล้วนะครับตีไปเลยนะครับประมาณ200บาทนะครับประมาณนั้นอันนี้แค่85 รูบี้เกือบ200บาทแล้วนะตีไปเลยนะครับ200บาทคุณได้ฟรีๆเลย200บาทครับนะไม่มีอะไรมากครับคุณได้ฟรีๆเลย200บาทคิดไปเลยครับผมตัวกาชานะครับอ๋อเขาบอกว่าจำเป็นก็รีเซ็ตแอปพลิเคชันเพื่อรับรางวัลจาก อ๋อคือเราก็รีเซ็ตแอปก่อนนะครับมาครับกดลงครับผมเดี๋ยวผมมารีเซ็ตแอปแป๊บหนึ่งนะครับเราคือจะสามารถรับได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้ามากดซื้อในแล้วก็ยังไม่ได้รีเซ็ตแอป นะครับผมเราเลยยังไม่สามารถที่จะเข้ามากดรับได้คุ้มไหม นะครับ10ใบเทียบเข้ากับเท่าไหร่นะ100บาทนะครับ200บาทไม่ใช่100บาทขออภัยผมเทียบเข้ากับ200บาทแล้วคุ้มกันไหมครับประมาณนั้น นี่คุ้มอยู่นะ หรือว่า100บาท200บาทเลยเนาะเพราะ100บาทมันน้อยไปนะครับมันคือ200บาท แหละนะครับ นี่ครับผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นี่นะครับมาเทียบเข้ากันจริงๆนะ10ใบเทียบเข้า200บาทนะเทียบเข้าจริงๆนะครับ คุ้มจริงๆนะนี่ครับผม10ใบครับเทียบเข้า200บาทนะครับเราได้มาแล้วนะครับนี่ครับเพราะว่า ดูนะครับสุ่มกาชา2รอบนะครับผมก็ตีไป100รูบี้ก็มูลค่า200บาทแล้วนะครับแล้วก็อยากได้รับอีก30รูบี้ครับผมนี่ครับนะได้รับ30รูบี้นะ30รูบี้มูลค่ากี่บาทมูลค่าเทียบเข้า60บาทครับผมนี่ครับ260บาทแล้วนะครับแค่เลเวล1ครับเรารับไปแล้วนะครับ260บาทครับผมคุ้มไม่คุ้มครับ แล้วก็ขับไปนะครับผมขนนกวิเศษครับ10ขนนะผมนี่ครับขนนกวิเศษ10ขนเท่าไหร่ครับมาดูกันนะขนนกวิเศษ10ขนนะครับมูลค่าเท่ากับ 10 ruby ตีไปประมาณ10 ruby แล้วกันนะ10 ruby นะครับผมตีไป10 ruby นะครับโอ้โหคุ้มอยู่นะพอมาเลเวล3นะครับนี่ครับผมเลเวล3หีบเลือกอุปกรณ์5ดาวครับผมคือให้เรานะครับสามารถที่จะเข้ามาเลือกอุปกรณ์5ดาวได้5ชนิดเลยนะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้อุปกรณ์ไหนนะครับมีครบอุปกรณ์เลยนะครับที่ให้เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้นะครับนี่ว่าผมอยากได้ไหนสมมุติว่าผมอยากได้ในส่วนของฮานูด้วยแล้วกันนะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับนี่ครับ นะครับแต่ว่าผมไม่เลือกผมเอาแบบอันนี้เลยดีกว่ารวดเดียวไปเลยดีกว่าง่ายดี นะครับนี่ครับ4แล้วก็1ไปเลยแล้วกันนะหีบเลือกอุปกรณ์5ดาว5ชนิดครับผมนี่ครับเราเลือกได้เลยครับผมนี่ครับ นี่ผมเลือกเสร็จเรียบร้อยนะไปอุปกรณ์ซ้ำกันเลยนะครับเพราะว่าเวลาผมใช้จะได้ใช้ง่ายๆนี่ผมเลือกมาเองเลยนะครับให้เราเลือกเองได้นะอิสระนะครับแล้วก็ขับไปพอมาเลเวล4รับได้อีก10 ruby นะครับผมนี่ครับอีก10 ruby ครับเลเวล5ครับผมก็ได้รับ30,000เพชรกิวครับแล้วก็ 2,000 เพชรนะครับผมในส่วนของคิกกันระดับสูงนะครับผมในห้องทดลองรับเรียวนะนะครับ ขับไปนะครับผมก็คือ6นะครับผมเลเวล6นะครับได้รับ 700,000 เหรียญนะเลเวล7นะครับผม150เหรียญนะครับผมเลเวล8ครับก็ให้เราสามารถเลือก เลือดนะครับผมวัสดุปกผนึกธาตุได้นั่นเองนะครับผมนี่ครับนะครับก็ภายในนี้นะครับผมก็ให้เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้อันไหนนะภายในนี้นะครับผมก็จะมีเรื่อง1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวและ5ดาวเพื่อให้เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้นะครับนี่ผมเลือกไปเลยแล้วกันผมชอบ เอาไปเลยแล้วกัน2ไปแล้วกันแล้วก็นี้อีก1ไปแล้วกันนะครับนี่ครับเราสามารถที่จะเลือกเองได้เลยนะครับนี้อิสระนะ เลือกได้อิสระเลยนะครับผมเลือก5ดาวล้วนเลยครับผมนะครับนี่ผมเลือกได้อิสระครับผมดีมากดีดีจริงๆนะนี่ผมครับไปนะครับผมเลเวล9กว่ากาชา6ใบครับ กว่ากาชา6ใบมูลค่าเท่าไหร่นะมูลค่าก็ประมาณ50 ruby นะครับแล้วก็มีส่วนเกินมาอีก1แล้วก็ปัดลงไปเป็น50 ruby พอนะครับใกล้มาอีก50 ruby ครับคุ้มอยู่นะเลเวล10นะครับผมได้รับซูเปอร์เรียวนา8ดาวมา2ตัวครับผมนี่ครับซูเปอร์เรียวนา8ดาว2ตัวครับแล้วก็ 3,000 เพชรนะครับผมของห้องทดลองรับเรียวนานะครับเลเวล11ครับผม 700,000 เหรียญครับพอมาเลเวล12นะครับผมก็ได้รับในส่วนของขนนกวิเศษแล้วนะครับผมเอาไว้เล่น PVP นะครับแต่ผมยังไม่กดรับเนาะนะครับเพราะว่าส่วนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่น PVP ผมเลยยังไม่เน้นกดรับดีกว่าค่อยเก็บไว้ค่อยกดรับก่อนที่แบบสิ้นสุดสัปดาห์นะครับผมประมาณวันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยผมค่อยกดรับนะครับ เลเวล13ครับก็คือหีบเลือกวัสดุในการอัปเกรดนะครับผมนี่ครับ ก็ภายในที่ให้เราเลือกนะครับผมภายในนี้ก็จะมีก็การ3ดาว4ดาวแล้วก็5ดาวเลยนะครับผมนี่ครับแต่สมมติว่าเราเลือกแบบ3ดาวนะครับ3ดาวเราก็จะได้รับจำนวน3ชิ้นนะครับพอมา4ดาวก็จะได้รับ2ชิ้นครับแต่พอมา5ดาวครับเราจะได้รับแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับผมเอา5ดาวล้วนเลยดีกว่านะครับเพราะไหนๆผมก็อยากได้5ดาวอยู่แล้วนะนี่ครับผมเอามาทีละอันเลยนะครับทุกอย่างเลย5ดาวหมดเลยเลือกให้ดูเลย นะครับ มาครับนี่ครับผมรุ่นแห่งนิรันดร์นะครับรุ่นศักดิ์สิทธิ์ครับผมอัญมณีแห่งความสามัคคีครับอัญมณีแห่งเทพเจ้าแล้วก็จบท้ายด้วยอัญมณีแห่งสายรุ้งนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับรางวัลเลเวล pass นะครับพอมาเลเวล14นะครับรับได้อีกนะครับ30 ruby ครับผมนี่ครับ เลเวล14รับ30 ruby นะเลเวล15นะครับผมในส่วนของเลเวล15ก็จะมีอยู่2อย่างให้เราสามารถกดรับได้ก่อนแรกนะครับผมคือหีบและอุปกรณ์หดดาวนะครับนี่ครับ ภายในนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์หดดาวอยู่นะ นี่นะครับผมอุปกรณ์หดดาวมีครบทุกชิ้นเลยนะครับมีครบทุกชิ้น นะครับอุปกรณ์หดดาวที่ดีที่สุดผมแนะนำเลยนะครับว่าอุปกรณ์หดดาวที่ดีที่สุดนะครับก็คือในส่วนของนี่เลยครับผมกระเป๋าปีกความมืดครับนี่ผมมองว่าอันนี้ดีมาก อันนี้ดีจริงๆอันนี้ถือว่าดีมากนะครับสำหรับผมผมมองว่าผมให้ไปเลย10คะแนนเลยนะครับกระเป๋าปีกความมืดเป็น item ที่ดีมากนะครับ รองลงมานะครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของโล่แห่งการปกป้องนะผมอันนี้ครับ อ่ะผมจะเอาแบบนี้เลยดีกว่าเอา2แล้วก็โล่แห่งการปกป้องไป3เลยแล้วกัน นะครับนี่ครับ item ที่ดีที่สุดคือเหล่านี้ item เหล่านี้โล่แห่งการปกป้องแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าปีกแห่งความมืดครับแล้วก็อันนี้ก็ดีนะเข็มขัดน้ำกายแห่งเกียรติยศถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับแล้วไก่เราเลยอันนี้ก็ดีครับเพิ่ม damage นะครับผมนะครับกับผมจะเลือกไปในส่วนของกระเป๋าปีกแห่งความมืดแล้วกันแล้วก็ ในส่วนของโล่แห่งการปกป้องแล้วกันนะครับนี่ครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกเองได้เลยอิสระนะครับนี่ครับกระเป๋าปีกแห่งความมืดครับโล่แห่งการปกป้องครับผมนี่ครับ มาแล้วนะครับซึ่งแต่ละเกียร์นะครับผมค่า status นะครับผมจะไม่เท่ากันนะแต่ใกล้เคียงกันนะครับผมในส่วนของการเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรหลบหลีก skill คือแม้จะไปเกียร์เดียวกันเท่ากับว่าค่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะไม่เข้ากันนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเลเวล15ก็รับได้อีก100ชิ้นนะผมเลเวล16ครับ700,000เหรียญนะเลเวล17นะครับผม150ขนนกครับผมเลเวล18ครับได้ไปเลยนะครับหีบเลือด Ranger ขั้นจุกติครับผมมานี่ครับผมสมมติว่าเรายังไม่อยากกดรับนะครับผมเรายังไม่อยากจะเลื่อนนะครับผมก็คลิกการระบาดออกไปก่อนได้นะครับจะยกเลิกการรับรางวัลนะครับ และหยุดเลื่อนรางวัลหากก็การหยุดเลิกนะก็สามารถที่จะ คลิกยกเลิกได้นะแต่ถ้าหากเราไม่อยากยกเลิกนะครับผมก็คลิกต่อเนื่องไปนะครับแต่ว่าผมยังไม่ยกเลิกแล้วกันนะครับ อันไหนคิดเลยยากๆคุณก็เอามาเลยนะอันไหนที่แบบว่าคุณขาดอยู่ในตอนนี้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้สมมุติว่าตอนนี้ผมขาดอยู่นะครับขาดอลิสนะครับสมมุติว่าตอนนี้ผมขาดคาร่านะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับผมขาดนะครับในส่วนของยาซีซี่นะครับผมแล้วก็สมมุติว่าตอนนี้ผมขาด นี่ครับผมเซรีน่าครับผมก็เลือกได้เลยครับผมนี่ครับยืนยันได้ผมเห็นไหมครับเราสามารถที่จะเข้ามากดรับได้ทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมครับ สบายสบายผมไม่มีอะไรมากเราก็สามารถเลือกเองได้หมดเลยนะครับเลเวล19 6กับกาชานะเลเวล20นะครับผมก็ได้รับในส่วนของอัลกาเลีโอนา8ดาวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเขี้ยวมังกร30ชิ้นนะเลเวล21 700,000เหรียญนะครับ เลเวล22นะครับผมก็ได้ขนนกวิเศษอีกแล้วนะครับเลเวล23น่าจะไปหีบเรื่องอุปกรณ์เกียร์6ดาวนะกับผมยังไม่เข้าแล้วกันนะครับเลเวล24ก็ได้รับ30 ruby นะครับผมมาเลเวล25นะครับผมก็จะได้รับในส่วนของหีบเลือกวัสดุพัฒนาศักยภาพนะครับนี่ครับ ก็ให้เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้สีอะไรนะในส่วนนี้นะครับผมนี่ครับ แต่ละสีก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่สมมติว่าเราไม่อยากได้นะครับผมเราก็คลิกยกเลิกไปก่อนนะครับ ยกเลิกไปครับเราก็สามารถที่จะเข้ามากดรับทีหลังได้นะครับผมในส่วนนี้นะครับ26 700,000เหรียญนะผม นี่ครับเลเวล27ครับ150ขนนกครับ เลเวล28ครับผม100นะครับผมในส่วนของคัมภีร์โบราณครับเลเวล29 50 ruby ครับผมนี่แล้วก็เลเวล30ครับผมก็มีไฮเปอร์เลียวนะครับแล้วก็เป็นของรางวัลพิเศษนะครับผมก็คือในส่วนของ skin ป้อมนะครับผมพิโก้ชายหาดนั่นเองนะครับผมนี่นะครับรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเปลี่ยน skin ป้อมนะครับผมก็ให้คุณนะครับคลิกเข้ามาที่ทีมครับคลิกคำว่า skin ป้อมปราการครับผมแล้วก็เลือกเปลี่ยนได้เลยครับผมนี่ครับวิธีการเปลี่ยนนะครับผมลากเข้ามาครับแค่นี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็กลับหน้าล็อบบี้กลับหน้าหลักเรานะครับขออภัยผมมันก็คลิกยืนยันก่อนเนาะนะครับมันคือจะเปลี่ยนให้เราได้ใช่ไหม นี่ครับหลังจากนั้นนะครับผมก็คลิกกากบาทนะครับ บาคือครับผมนี่ครับก็เปลี่ยนให้เราแล้วแล้วก็กลับหน้าหลักดูนะครับก็เปลี่ยนให้เราเรียบร้อยนะครับนี่นะครับซึ่งไอเทมทั้งหมดเลยนะครับผมที่เรากดรับนะครับผมก็จะเข้ามาในคลิกหนังโตของเราทันทีเลยนะครับทุกอย่างเลยเห็นไหมครับนี่ครับเข้ามาหมดเลยนะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ